เขตจังหวัดลำปาง
สิบหกองศาไหวไหม ฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะ
คอลลาเจนล้วนๆนะครับ
โหมันเก่าแก่มากเลยนะ มุมนี้สวย โอ้นั่นหมอกเป็นเส้นๆเลยตรงฝั่งนู้นน่ะ เอาไงจะขึ้นเปล่า โอ้ยโคตรชันเลยอ่ะ อืม โอ้ยนี่มันเป็นดงปลาเลยนี่ ไข่เราอยู่ตรงนี้นะครับไข่เรา
ช่วงนี้สิบแปดบวก
วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับเป็นไม้ พึ่ง ไหนไหนไหนเขาให้ส่องดูเหรอ กำแพงไม่นับนะใช่ไหม ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับนายโจที่ช่องหยั่งแจ่มนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดข่วงกอมกันนะครับแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เรากำลังจะออกสู่เมืองปานกันแล้วนะครับ มุ่งสู
รอบที่สอง่ รอบที่สอง
เอามันหลายวันหลายคลิป มันเราเราเรามาหลายคลิปไง คือตอนนี้เรากำลังสู่มุ่งสู่อะไรอำเภอเมือง อำเภอเมืองใช่
ใช่
ออกจากเมืองปานนะครับกำลังจะออกจากเมืองปาน
ปราณที่ไม่มีจ้ะ
ปานปานไม่มีรอเรือสะกดปานออกจากเมืองปาน
เออสองรอบแล้วปราณเนี่ยปราณปราณเนี่ย
เผลอไงเผลอ
เคยไตตลอด ชะลอทำไมอะ
โอเค ปิดเลยก็ได้ปิดคลิปเลย เห็นเมื่อกี้ภูเขายาวไกลขนาดไหนเราไม่รู้ แต่รู้ว่าเราจะต้องไปถึงวัดแน่นอน <laughs> เอออารัมภบทอ่ะ หนกลาง อะไรนะ ขึ้นลงคดเคี้ยวซ้ายขวา เราไประยะทางเท่าไหร่เราไม่รู้ใช่ไหม เราไปเรื่อยๆ ไปหาวัด ไปหาท่องเที่ยว แหล่งที่กินที่เที่ยว แล้วก็อะไร เนี่ยทุ่งเปลี่ยนเป็นเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนี่เหรอทุ่งเปลี่ยน
ไม่ เบาๆ สี่
เลี้ยวแล้ว โดนไดโนเสาร์หมดแล้ว โอ้ตรงนู้นวิวสวย อ๋อที่มันเป็นทางขึ้นลงขึ้นลงสามครั้งไงใช่ไหม ที่เจ้าบอกสวยๆอ่ะแต่ไม่ใช่ตรงนี้นี่ ใช่หรือว่าใช่จำไม่ได้
ยังไม่ถึงด้วยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเข้าอำเภอเมืองปานนะครับ อำเภอเมืองปาน ไม่มีรอเรือสะกดนะครับปาน เข้าสู่เขตบ้านหลวงแล้วนะครับ เข้าสู่เขตบ้านหลวง นี่ไง <laughs> ทางเขาเรียกทางลูกระนาดสี่ระดับ สี่ละสี่อันหนึ่งสองสามสี่ข้างบนห้า ห้าลูกระนาดอ่ะ ถนนลูกระนาดห้า step ถนนลูกระนาดห้า step โอ้ย ตรงนี้จะเป็นจุด ถนนลูกระนาด บ้านอะไรบ้านบางดิบ
ดินดำ
ดินดำ บ้านดินดำ นี่ภูเขาลูกนั้นนี่เหมือนสิงโตเลยเนาะ หัวอยู่ตรงนู้นนะ
ซบลี
ซบลี ไม่มีไม่โทร
ซบลี ซบลี
ศพลี
ลี
ศพนี่คือพบใช่ไหม พบหา อ้าวนี่แป้งไหนเนี่ย
ก็เมืองปานไง
เมืองปานเลี้ยวขวานะ อ้าวตรงนี้ไป Lampang ได้เหรอ
ทางนี้
เข้าไปทางขวานะ กลับเข้าเมืองปาน
อืม
เอ้าทางนู้นก็ไปได้อ๋อเหมือนเป็นทางแยกเขาสองภูเขาไงที่ว่ามีวัดเฉลิมพระเกียรติขั้นอยู่ไง
อืม
ที่เรามานะ มันเป็นถนนสองเส้นขนานกันขนานภูเขาอ่ะ นึกออกแล้ว มาเข้าเมืองได้ตรงนั้นใกล้กว่าด้วย เข้าเมืองใกล้กว่า ตรงนี้เข้าเมืองก็จริงแต่จะไปตรงแยกบ้านนาแห้วอะไรอ๋อนี่ไงถึงแล้วข้างหน้าซ้ายมือนะครับ จะถึงวัดแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไร เดี๋ยวเราไปถึงพร้อมๆกับท่านผู้ชมกันเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นวัดที่สวยงามเด่นเลยนะครับ เป็นทำมาจากน่าจะทำมาจากไม้สัก
วัด
วัดข่วงกอม
กอม
มีไม่มีไม่โทรที่ไหน วัดข่วงกอมนะครับ จอดไหนเนี่ย
ตอนนี้แหละ
เอาตรงต้นไม้นี่แล้วกันเนาะ นักษัตรสิบสองราศีนะครับ สิบสองราศีประจำปีเกิด อะไรนะ
ไปฝั่งนู้น นี่จะมีรถไหมหรอ มาจากกรุงเทพเลย
ใช่เหรอ ลำปางรัตนพลเนี่ยนะ เขียนว่าลำปางรัตนพลนะ วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ เป็นไม้ น่าจะเป็นไม้สักนะครับ ทำมาจากไม้สักนะครับ หลังคาก็ทำมาจากไม้นะครับ โอ้โห ไม้หมดเลย นี่เขาทำมาจากไม้หมดเลยเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นมรกตหรือเปล่าสักอย่างนึงอะ
พระแก้วมรกตเหรอ
จำลองหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวไหว้ก่อน เรามากราบไหว้บูชาพร้อมๆกันนะครับ
ชื่อว่าอะไรนะข่วงกอมใช่ไหม
อืม
ขอไข่ไม่เอกงอวอแหวนงองูเนาะ ข่วงกอม กอมกอม
ไม้สักทั้งนั้นนะเนี่ยดูทรง
ข่วงกอม ข่วงก้อม มีพระแก้วมรกตอยู่ตรงกลางด้านหลังเลย เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆหน่อย เป็นวัดเล็กๆนะครับ ที่นี่จะเป็นวัดเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้แกะสลักเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ เป็นไม้แกะสลัก แกะสลักนะครับ เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติเรื่องราวพุทธประวัติ กระเบื้องหลังคานี่ก็ทำมาจากไม้นะ แบท จะมืดๆหน่อยนะครับ กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พยายามจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่นะครับ หลังคาทำมาจากไม้เหมือนกันนะครับ กระเบื้องหลังคา ทำมาจากไม้ทุกแผ่นเลย เป็น อ๋อ มี มีตัว ตัวฝาผนังอย่างเดียวครับ ตัวโบสถ์ ก็จะเป็นปูนอิฐ นอกนั้นก็จะเป็นไม้หมดเลย ไม้ล้วนหมดเลยครับ สวยเนาะ วัดนี้สวยนะ เขาเรียกอะไร งามเนาะ งาม
อยู่ที่ไหน
อะไรนะครับ
อยู่ที่ไหน
ผมอยู่กรุงเทพครับ ตรงนี้มีชื่อเจดีย์ไหมครับ
ไหนจะดี
เป็น
จะดี
เป็นเจดีย์ธรรมดา
จะดีสี่เหลี่ยม
อ๋อครับ สร้างนานยังครับอันนี้
เออตั้งปีสี่สามอ่ะพร้อมเลยที่นี่
อ๋อสองสองห้าสี่สามเหรอครับ
ว่าสอง ห้าสี่ ห้าสามเกินสี่สาม
สองห้าสี่สาม
อ่า
อ๋อครับ เจดีย์นี้สร้างปีสองห้าสี่สาม
ยี่สิบกว่าปี
<laughs>
มาสองคนเหรอ
มาสองคนครับ
ครับ
อืม
มาแอล
ไม่ฟังว่าจะคุยอะไรด้วยครับ
เรื่องเรื่องความของมันเลยมา
อะไรเหรอ
ถามตรงนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธภะโตตุขับคุงเจเลธัมโมมันโลคมิโล มัตโสโนปายามเจเลสังโฆมัสโตวัฏเนโย สัพพะโลกามิโยโสปนะธรรมโมธรรมะปะนะนะปะโตโนโน โนรัสสาธรรมโมธรรมารัสสาสังโฆรัสสา โลกยาปมาลาภาตุติปรมังธนังวิสาสายตินิพพนังปรมังสุขังภวัสสะปิติโย วิวัตโนสัพพโลโควินาศตุมาเตภวะตนลายโยสุเขติคายุโกภวะวิวา ปัตสีเลสเนจังบตตาปจานิโนจตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง มีสุขมีใจ มันควรยืนเนาะ
ครับ
หนาวก็ตก
เพิ่มคนหนาวจะได้เนาะ
<laughs> หนาวเลย <laughs> อากาศเริ่มเย็นหนาวเลย
อ่า
อืมเป็นบางทีมันจะหนาวกว่าเดิมคน
วันนี้วันนี้บอกคน ไม่ว่ามันซื้อเนี่ยหนาว วันนี้อย่างกันหน่อย
อืม
มีคนนอนอย่างที่อุทยาน
วันนี้ไม่ค่อยเยอะครับเมื่อคืน
เขาปิดกันแล้วอ่ะ
อ่า
อันอันนี้ก็ปิดตั้งแต่วันวันติดไม่เจ้าแล้วเนาะ
อ่ามันติดตะวันเนาะ จุดสี่วันเนาะ
ครับ อันเดี๋ยวผมไปแล้วเนี่ย
เออเจริญ
เดี๋ยวต้องไปหลายที่ครับ
อะไรปี
นะฮะ เดี๋ยวโจถ่ายเจดีย์ก่อน
เอาแล้วนะ
ฮะ
ไปถ่ายหลายรูปแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยววนรอบเจดีย์
อืมเขาไม่ได้ทำให้มันเป็นสี
ไม่ใส่สีไงคือเป็นปูนเปลือยเลย ไม่ได้ขัดสีไม่ได้ขัดปูน ตรงนี้สวยนะ แล้วถ่ายรูปไหม
ไม่เอา
ตรงเนี้ยยืนตรงกลางอ่ะ
เพื่อนจะตาย
นะ
เพื่อนก็ใส่รองเท้าไป
เนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะใส่ขาให้ จะถ่ายไหมเนี่ย เดี๋ยวจะพาไป สุสานไตรรัตน์ดีกว่าสุสานไตรรัตน์กับวัดเจดีย์ซาว
โอ้ยยังไม่ได้เข้าเมืองเดี๋ยวดูก่อนว่ามีเวลาพอเปล่า
ไม่หมดแล้วแล้วก็ไปอีกนิดเดียวเอง
เหรอ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวดู
ก็นี่ไงก็ถ้าไปนี่ก็ทันเนี่ย
เนี่ยโจโจชอบนะอย่างเงี้ยหลังคาเป็นหลังคาไม้อย่างนี้พังง่ายไหมเนี่ยหลังคาไม้เนี่ยกระเบื้องไม้เนี่ย
สมัยก่อนนะเขาพังง่ายไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยเราเปลี่ยนทีนึงเขาจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ
นี่ไงแงะออกไง มันไม่ได้เปลืองค่ะ
เขาตอกตะปูไม่ตอกนะตอกปะ
ที่นี่เขาชำนาญเกี่ยวกับการแกะสลักแน่นอนเขา นะ
อืมอืม สวยที่ชอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไงเราก็จะเดินทางต่อนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
แว่นดำ
ง่ายโดนแสงไงเลย เลยตัดแสง แสงมันจะกองไง แว่นมันจะเปลี่ยนเป็นดำ